รายนามนักแสดงดังนี้ค่ะ เด็กหญิงสุภัตราหมันกลาง
ขอเสียงปรบมือค่ะ
เด็กหญิงยาดาซอยไพราม เด็กหญิงณัฐนิชาโพพันไม้ เด็กหญิงยานจิตผาลิกา เด็กหญิงทิติมาจันสุตะ เด็กหญิงกนิกาดีไร่ เด็กหญิงปิยพรจินายศ และเด็กหญิงประภาวลินเงาใส
ค่ะซึ่งทำการฝึกซ้อมโดยคุณครูแวววิไลไพเราะอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านดรศิรินยาพินโยผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านบัวใหญ่ค่ะ ค่ะหากนักแสดงพร้อมแล้วนะคะฝ่ายเครื่องเสียงค่ะเชิญค่ะ
ระบำดอกบัว เป็นการแสดงที่นำมาจากการแสดงละครเรื่องรถเสน เพลงนี้ปรับปรุงและใส่บทร้องขึ้นจากทำนองเพลงสร้อยโอ้ลาวของเก่า บทร้องโดยอาจารย์มนตรีปราโมทเป็นผู้แต่งขึ้น ปัจจุบันนิยมนำมาแสดงเป็นชุดเบ็ดเตล็ดโดยทั่วไป
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักแสดงค่ะ ถวายสายชนอุบลล้วนวิจิตร คิดอำไพ อันกะทุงยอดพกา ทักษณา พ่อวิไล อักกา ดานหไทย หอมจรุง คุ้มขจร ไม้จะยวนยาวขมร มิ่งมงคลชนสุพรรณ เหล่าข้าคณะระบำ ร้องรำกันด้วยเริงรา พร้อมฝ่ายพิษโสภา เป็นที่ข้าเยื้องยากนาคาย ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนกหน่าย ขอมอบชีวิตแลกกายไว้ใต้เบื้องพระบาทยุคล เพื่อทรงเกษมสราญและชื่นบานพระกมล ถวายชายชนอุบลล้วนวิจิตร คิดอำไพ อันกะทุงยอดพกา ทักษณา พ่อวิไล อันตรการดานหไทย หอมจรุง คุ้มขจร